โรคพริกใบหงิกนี่ก็คือโรคที่เกิดกับพริกโดยตรง แล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตของพริกสำหรับวิธีการทำละลายบิวเรีย แล้วก็น้ำเปล่าในอุปกรณ์ที่เราจะใช้ฉีดพ่นเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาเตรียมต้นนะครับ ก็คือเราจะตัดไอ้ส่วนที่เป็นใบหงิกนี่ออก แล้วก็จะโรยบริเวณโคนต้นด้วยขี้เถ้า หลังจากนั้นแล้วเราก็จะฉีดพ่นด้วยบิวเรีย ต่อไปก็คือการรดน้ำให้ปุ๋ยธรรมดาทั่วไป สูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาโรคพริกใบหงิกครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง สำหรับรายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาโรคพริกใบหงิกนะครับ โรคพริกใบหงิกนี่ก็คือโรคที่เกิดกับพริกโดยตรงนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตของพริกคือถ้าเกิดเป็นโรคนี้แล้วนะครับก็คือเราจะไม่ได้ผลผลิตเลย สาเหตุเนี่ยมันจะเกิดมาจากตัวไรขาวพริกนะครับคือไรขาวพริกเนี่ยจะไปดูดน้ำเลี้ยงบริเวณยอดและก็ใบอ่อนนะครับทำให้เป็นโรคพริกใบหงิก ไรขาวนี่ก็คือจะเป็นแมลงขนาดเล็กนะครับไรขาวเนี่ยจะเป็นแมลงขนาดเล็กอยู่ในตระกูลของไรจะมีขนาดเล็กมากนะครับก็ไม่เกินขนาดจะไม่เกิน1มิลลิเมตรการสังเกตว่าไรขาวเนี่ยเขาจะเป็นตัวยังไงนะครับถ้าเกิดเราจะดูตอนเช้าเนี่ยเราก็เปิดดูที่ใต้ใบนะครับแล้วก็เด็ดใบมาส่องกับแสงตะวันเราจะเห็นคล้ายๆหยดน้ำแล้วเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าไรขาวนิสัยการเข้าทำลายของไรขาวเนี่ยก็คือเขาจะมาทำลายพริกเราเนี่ยในช่วงเช้าแล้วก็เย็นนะครับช่วงที่มีอากาศเย็นถ้าเกิดอากาศร้อนหรือโดนแดดร้อนนะครับเขาจะหลบลงไปอาศัยอยู่ใน ใต้ดินบริเวณโคนต้นนะครับ สำหรับลักษณะและอาการของพริกนะครับเมื่อโดนไรขาวพริกเข้าทำลายเนี่ยลักษณะใบเขาจะหงิกงอนะครับแล้วก็งอลงด้านล่างนะครับเพราะว่าตัวไรขาวเนี่ยจะอาศัยดูดน้ำเลี้ยงบริเวณใต้ใบนะครับแล้วก็ส่วนลักษณะของยอดนะครับก็จะโดนทำลายเช่นกันยอดเนี่ยจะซีดแล้วก็ หงิกนะครับไม่สามารถที่จะแทงยอดใหม่ขึ้นมาได้ ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดพริกเป็นโรคนี้แล้วเกษตรกรก็จะถอนต้นที่เป็นนะครับถ้าเกิดเป็นไม่มากเนี่ยเขาจะถอนต้นที่เป็นแล้วก็ไปเผาทำลายส่วนต้นที่เหลืออยู่เนี่ยเขาจะ ฉีดพ่นสารเคมีเพื่อป้องกันและกำจัดนะครับตัวไรขาวแต่วันนี้เราจะมาทำเป็นอินทรีย์ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมาในวันนี้นะครับก็จะมีกรรไกรตัวกรรไกรเนี่ยเอาไว้ตัดยอดนะครับจะมีบิวเรียแล้วก็น้ำเปล่านะครับแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการฉีดพ่นตัวสุดท้ายเลยก็คือขี้เถ้านะครับ บิวเรียเนี่ยเป็นสารอินทรีย์นะครับที่ใช้ในการกำจัดและควบคุมกลุ่มของแมลงพวกเพลี้ยไรแล้วก็แมลงปีกแข็ง ตัวขี้เถ้าเนี่ยเราจะใช้เป็นสารไล่แมลงนะครับที่อาศัยอยู่ในดินเราจะเอามาโรยตรงหน้าดินบริเวณโคนต้นนะครับเพื่อที่จะไล่ตัวไรขาวไม่ให้อาศัยอยู่นะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับอันดับแรกเลยเราก็เตรียมละลายบิวเรียนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับละลายใส่ ในอุปกรณ์ที่เราจะใช้ฉีดพ่นเลยนะครับวันนี้เราเตรียมน้ำมาประมาณ600 ซีซีนะครับเราก็จะใช้บิวเรียประมาณ1ฝาคืออัตราส่วนที่ใช้ที่แท้จริงก็คือใช้บิวเรีย20 ซีซีต่อ น้ำ20 ลิตรนะครับเมื่อเราเทบิวเรียลงในน้ำเปล่าแล้วให้เราเขย่าเพื่อที่จะให้ละลายน้ำได้ดีนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำผสมบิวเรียเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาเตรียมต้นนะครับก็คือเราจะตัดไอ้ส่วนที่เป็นใบหงิกเนี่ยออกนะครับให้เราตัดออกไปเลยตัวนี้เป็นเฉพาะยอดเราก็จะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นยอดตัวนี้เราต้องตัดแล้วเอาไปเผาทำลายนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็คือเราตัดไปประมาณครึ่งนึงเพราะว่าเขาเป็นลงไปเยอะมากเราก็จะตัดออกให้เหลือน้อยที่สุดแล้วให้เขาแตกตาใหม่นะครับแตกตายอดมาใหม่ต้นนี้ก็เช่นกันนะครับต้นนี้มีทั้งดอกแต่เราจะตัดออกไปเลยแล้วก็จะตัดให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเราจะรอเอายอดใหม่นะครับ ครับในการตัดเนี่ยลักษณะการตัดเราคือตัดในส่วนที่เป็นโรคแล้วออกให้หมดนะครับแล้วก็นำส่วนที่ตัดออกเนี่ยไปเผาทำลายเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดต่อไปนะครับหลังจากที่ตัดแล้วนะครับตัดพริกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะโรยบริเวณโคนต้นด้วยขี้เถ้านะครับขี้เถ้าก็เราปลูกเป็นพริกในถุงนะครับเป็นพริกในถุงเนี่ยเราจะใช้ประมาณ1หยิบมือนะครับ1หยิบมือก็ประมาณนี้เราก็โรยลงไปเลยนะครับสำหรับคนที่ปลูกในสวนนะครับอาจจะใช้เป็นต้นละ1กำมือก็ได้นะครับปลูกลงพื้นดินไปเลยเนี่ยเพราะว่าพื้นที่จะกว้างกว่านะครับสาเหตุที่เรา โรยขี้เถ้านะครับก็เพราะว่าแมลงที่อาศัยอยู่ในดินบริเวณโคนต้นของพริกเนี่ยถ้าเกิดเราโรยขี้เถ้าเสร็จนะครับเขาก็จะไม่กลับลงไปอาศัยอีกนะครับก็คือเขาจะหนีตัวขี้เถ้าเนี่ยจะเป็นสารไล่แมลงอย่างดีนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะฉีดพ่นด้วยบิวเรียนะครับ ในการฉีดพ่นเนี่ยเราจะฉีดพ่นให้ทั่วนะครับที่สำคัญเลยในการฉีดพ่นเพื่อที่จะกำจัดไรขาวพริกนะครับคือส่วนของใต้ใบลักษณะส่วนของใต้ใบเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของไรขาวเราต้องฉีดพ่นให้ทั่วทุกใบนะครับเราฉีดพ่นให้เปียกไปเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราอาจจะพลิกถุงลงมาเมื่อเราฉีดพ่นลำต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับลำต้นใบเรียบร้อยแล้วให้เราฉีดพ่นบริเวณโคนต้นด้วยนะครับตัวบิวเรียเพื่อที่จะเวลาบิวเรียเนี่ยโดนน้ำก็จะซึมลงไปในดินนะครับสามารถกำจัดตัว ไรขาวที่อยู่ในดินได้นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำให้ปุ๋ยธรรมดาทั่วไปแต่เราจะมาทำการฉีดพ่นเนี่ยสารพวกสารไล่แมลงหรือบิวเรียทุก7วันนะครับตัวนี้เราต้องรักษาให้ดีนะครับ ก่อนจะมียอดใหม่เนี่ยครับใช้เวลาอยู่ไม่เกิน10วันนะครับแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาพอแตกยอดใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราสังเกตดูนะครับยอดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยยอดแรกๆอาจจะใบแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับอาจจะยังหงิกงออยู่แต่ใบที่2ที่3ถัดไปเนี่ยเขาจะเป็นใบที่สมบูรณ์กางออกเต็มที่นะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับเราสามารถที่จะทำกับพริกได้ทุกช่วงอายุของพริกนะครับไม่ว่าจะมีผลผลิตแล้ว หรือยังไม่ให้ผลผลิตหรือกำลังติดดอกออกผลนะครับเราสามารถที่จะตัดและให้เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่เราจะได้พริกที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกพริกแล้วมีลักษณะอาการแบบนี้นะครับอย่าปล่อยปละละเลยโรคที่เกิดจากไรขาวพริกเนี่ยมันจะเป็นโรคที่สามารถแพร่ระบาดได้มากนะครับมันจะสร้างผลเสียหายให้กับพริกที่เราปลูกนะครับส่วนท่านที่ปลูกพริกเป็นจำนวนมากนะครับก็คือทำขายท่านลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเป็นวิธีง่ายๆทำเป็นอินทรีย์คือท่านจะสามารถลดต้นทุนได้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์ปลอดภัยต่อทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ